จะให้หนูพูดด้วยเหรอคะ
พูดเลยขั้นตอน
เปิดน้ำซุปแล้วก็พูดเลยใช่ไหมคะ ที่ร้านเป็นสองมื้อนะคะ มื้อแรกจะเป็นต๊อกโบกิ มื้อที่สองเป็นข้าวผัดเกาหลีนะคะ ให้ลูกค้าทานมื้อแรกจบก่อน น้ำซอสจากมื้อแรกจะนำลงเป็นข้าวผัดเป็นมื้อต่อไปนะคะ มันจะมีภาชนะอุปกรณ์ในการใช้งานนะคะ อันนี้เป็นสำหรับใส่ของสดนะคะ ใส่ผักใส่เนื้อสัตว์ถ้วยเล็กใส่ซอสนะคะ ถาดรองใส่ของทอดใส่ผลไม้นะคะ ในลิ้นชักมีช้อนมีตะเกียบกระดาษทิชชู่ให้นะคะ ลูกค้าจะมีเวลาทานหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะ ทานไม่หมดโดนปรับโต๊ะละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แค่นี้ค่ะ
แล้วก็ใส่ใส่
วิ
น้ำซอส
วิธีการ
ใส่น้ำซอสเลยใช่ไหมคะค่ะ
ซอสนี่ซอสมีซอสอะไรบ้างคะที่
มีดุกกี้นะคะ ดุกกี้หวานแล้วก็เผ็ดน้อยนะคะ ต๊อกโม รสชาติออกกลมกล่อมนะคะ จะเผ็ดมากกว่าดุกกี้นะคะ แล้วก็ซอสพลูกดนี้ก็จะเผ็ดมาก คล้ายๆเหมือนดุกกี้แต่ไม่มีความหวานนะคะ ปุงจุง ปุงจุงก็หวานอมเค็มนะคะ จาจางรสขมๆหน่อยนะคะ ครีมซอสเป็นรสนมเหมือนให้เด็กทานนะคะ
แล้วมีผสมไหมคะหรือว่าแล้วแต่ว่าเราอยากทานแบบไหน
มิกซ์ค่ะ ผสมกันได้ค่ะ ก็จะมีสูตรบอกที่บาร์นะคะ
อืม
ให้ลูกค้าตักตามสูตรได้เลย สูตรแรกก็จะเป็นสูตรต้นตำรับ มีดุกกี้สองทัพพี ต๊อกโมหนึ่งทัพพีนะคะ สุดยอดซอสก็จะเพิ่มความเผ็ดมากขึ้น ดุกกี้ ต๊อกโม และซอสพลูกดค่ะ
ที่นี่ไฮไลท์ที่เอ่อเวลาผู้คนทานมาชอบคืออะไรอะคะ
เป็นน้ำซอสต้นตำรับค่ะ
อืม โอเคค่ะ
ต้นตำรับคืออันที่สองใช่ไหมคะ
สูตรแรกค่ะ ต้นตำรับดุกกี้สองทัพ
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้กับอันนี้ผสมกันอืมคือ
ดุกกี้สองทัพพีต๊อกโมหนึ่งทัพพีค่ะ
ค่ะ
คือที่บาร์ค่ะจะมีมีสูตรบอก ตรงบาร์ด้านโน้นนะคะจะมีสูตรบอกเลยว่าใส่ปริมาณเท่าไหร่จะได้สูตรที่พอดีเป๊ะเลย
อืม โอเคขอบคุณค่ะ